ข้าวต้มผัดข้าวเหนียวข้าวกำ
ต้องให้บ่ซื่นย้อน
กล้วย อยากลองดูเด้งเฮ็ดบ่งามหรือยาย
งามไปเฮ็ดโลดเลย
เห็นไหม
ถ้าเจ้าเฮ็ดน้อยๆมื้อเช้าทอโปรตีนน่ะ
โปรตีนบ่นี่
<laughs> นี่หน่อย
อุดหลุดคือเก่า
เฮ็ดกล้วยใหญ่เนาะ
เออมันก็ใหญ่น้ำกล้วยคือเก่า
กล้วยก็กล้วยบ่ได้ยันบ่หวาน จะเฮ็ดน้อยก็ได้ มันเทียๆไข่แน่
โอ้ย ถ้ากล้วยหวานเอ้ย สุกเกินก็จะบ่แซ่บบ่อร่อย เฮ็ดงามบ่ แมกนำมันสนับสนุนดิ แมกนำมันหูจักว่าแม่หาอันนี้ สนับสนุน
ใช้ข้าวน้อยๆเอา กล้วยอันใหญ่
เอาเราทั่วเอาไว้จังไหน
ก็ยัง
ทั่วที่ปลาเรื่องหนึ่ง
ก็นี่ดิ
เอาใส่ข้าวกำแล้วบ่
เออนี่ดินี่มันข้าวกำนี่ดิ
เอา ยายห่อมึงดู
เซี่ยวกันกับหมู่
นั่นเดี๋ยวเห็นบ่ยายเดี๋ยวนี้เขาบ่ต้องไปเจอหน้ากัน คุยกันเขาก็คุยทางโทรศัพท์ แซวกันเขาก็แซวทางโทรศัพท์
โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ผัวฝรั่งเศส
เขาค่ะ
เขาได้ผัวฝรั่งเศส เอามาแต่ใส่เธอเธอก็ขายของอยู่บ้าน
เออ
คุยทางกันเฟซแล้วว่าซั่นว่าเอ้า
ลูกสาวเขาติดต่อให้
พลังไฟมันจะมอดเนี่ยเอาให้เอาอะไรใส่ไว้ปะมันไม่ต้อง
เออเออฟืนเอาฟืนใส่ไปเลย
เสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้หนึ่งแล้ว
ออกมาจะสวยงาม มันเหลือเยอะดินี่
ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย
มันเยอะดินี่ป้าเรืองทำเยอะไป
เยอะอีกแล้ว
ล้นเลยเนี่ย จะกินหมดบ่
ก็เบิ่งหน้าคนสิเฮ็ดหน่อยบ่เป็นเฮ็ดหน่อยเป็นบ่หึง กินบ่เบิดก็แจกคนตัว <laughs> ยากบ่
เอาไปแจกนี่ทั้งกินทั้งแจกเลยเยอะนะ
หนึ่งรถมื้อเช้าได้สิไปหาประตูสดอีก
ไปจนเห็น
ไปจนได้เห็นหน้าแล้วบ่เราบ่ไปบ่เห็นหน้าบ่ยอม
เออ
เอ้ามาอีกแล้วติก็ข่อยบ่เห็นหน้าเจ้าจักเที่ยมันยามใดข่อยจำหน้าเจ้าบ่ได้ก็สิว่า มายามใดข่อยก็บ่เห็นหน้าเจ้าจักเที่ย มื้ออื่นก็สิเอาข้าวต้มนี่แล้วไปให้
ของฝากอีกดิ
เออ
นี่ก็เอามาฝากดูแท้เดี๋ยวก็เอาดันมาฝากอันนี้มาฝาก
เออก็ข่อยบ่เห็นหน้าเจ้าจักเที่ยมายามใดก็ได้
อยากได้หยังน้ำกุ้ยนี่มันดู
เออ
เออข่อยบ่เอาที่เจ้าดอก
ละติ
<laughs> เออมรดก
คันมาหากันสิว่าอยากให้ว่าเป็นหลวงลุง ลูกหลานไปหากันสิว่าแต่ลูกหลานสิอยากได้อีหยัง <laughs> ก็ปวดเลยเว้ย
เออ อยากได้อย่างน้อย
เมื่อคืนว่าเขาขึ้นหอดจังเม็ดมาบัดใดก็สิอยากได้อีหยังกูบ่สิว่าติ ปวดแล้ว
ใกล้หมดแล้วล่ะอ๋อ
เขาสิไปอยากได้อีหยังล่ะ
แล้วมันเที่ยวมาดูเนาะ
นี่ต้องเอาไปนึ่งอีกเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเอา
คันลูกหลานบ่ไปหาก็ว่าลูกหลานบ่ไปหา
ฟืนไฟไว้ให้หน่อยนึงให้มัน
อืม
คันลูกหลานไปหาก็ว่ามาจังดูแท้ติ
พอให้มัน
มาดูดูแถวผู้ลำคัน
มันเห็นกันจังเที่ยเทียบกัน
<laughs>
มันเห็นหน้ากันจังเที่ยอยู่
บอกแล้วว่าบ่อยู่บ้าน